สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ cocochannel ครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องของโครงการของรัฐบาลอีกโครงการหนึ่งนะครับ เป็นโครงการของเพื่อนๆเราอีกประมาณเก้าล้านสามแสนกว่าคนนะครับ เป็นโครงการของอ่าประกันสังคมนะครับสำหรับประกันสังคมคนที่ อยู่ในมาตราสามสิบสามนะครับ มีข่าวอัปเดตมาล่าสุดวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกสี่นะครับ อัปเดตล่าสุดออกมาว่า คนที่อยู่ในประกันสังคมมาตราสามสิบสามนะครับ จากที่ไม่ได้สิทธิ์ในการเยียวยาอะไรเลยนะครับ ณ วันนี้ มีข่าวมาแล้วว่าจะมีการเยียวยาผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามอ่ะ ต่อคนนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทเหมือนกัน นะครับ ก่อนหน้านี้โครงการเราชนะนะครับโครงการเราชนะอ่าจะได้เงินเยียวยาคนละ เจ็ดพัน นะครับอ ของคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้ลดหลั่นลงมาตามตามสิทธิ์ของแต่ละคนนะครับ ส่วนประกันสังคมมาตราสามสิบสามก็จะได้ละนะครับวันวันนี้วันนี้มีข่าวมาแล้วว่าจะได้แล้ว สี่พัน บาทนะครับ ถามว่าคุณสมบัติของคนที่จะได้ สี่พัน บาทมีอะไรบ้าง หลักๆเลยคือหนึ่งคือเป็นคนไทย ที่อยู่ในประกันสังคมมาตราสามสิบสามนะครับสองต้องไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือแบบคนจนนั่นแหละนะครับสามต้องไม่อยู่ในโครงการเราชนะ นะครับสี่ต้องไม่มีเงินเก็บในบัญชีนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมหกสามนะเกินห้าแสน ถ้าเราเช็คแล้วว่าเราอ่ะมีคุณสมบัติครบสี่ข้อเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้นะครับวันที่เปิดให้ลงทะเบียนสำหรับผู้ที่อยู่ในประกันสังคมมาตราสามนะครับนะครับก็จะเปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์หกสี่นะครับจนถึงวันที่เจ็ด มีนาหกสี่ก็ประมาณสิบห้าวันมั้งนะครับจนสิบห้าวันเนี้ยใครที่คิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติพร้อมก็เข้าไปลงทะเบียนได้เลยนะครับเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสามเรารักกัน ดอท คอม นะครับเข้าไปลงลงทะเบียนเลยนะครับผม นะครับหลังจากเราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับตั้งแต่วันที่แปดนะครับตั้งแต่วันที่แปดจนถึงวันที่สิบสี่ มีนานะครับช่วงนี้เราสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ว่าเราผ่านเกณฑ์ของม.สามสามหรือเปล่านะครับโดยเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสามเรารักกัน ดอท คอม เหมือนเดิมนะครับแล้วตรวจตรวจสอบดูว่าเราผ่านไหม ถ้าตรวจสอบเสร็จแล้วว่าเราเราผ่านอะรอวันที่สิบห้านะครับตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดอ่ะให้เราเข้าไปในแอปเป๋าตัง นะครับอ่าคือในช่วงที่เราตรวจสอบว่าเราผ่านอ่ะก็โหลดแอปเป๋าตังมาเลยยืนยันตัวตนให้เสร็จ นะครับเสร็จแล้วพอวันที่สิบห้าเป็นต้นไปเนี่ยให้เข้าไปในแอปเป๋าตัง นะครับเข้าไปเพื่อกดยืนยันอีกทีหนึ่ง นะครับในตัวแอปเป๋าตัง นะครับที่ยี่สิบสองเป็นวันแรกที่จะมีการโอนเงินเข้ามาให้กับ คนที่มาตราสามที่ผ่าน นะครับที่ที่ผ่านคุณสมบัติผ่านนะครับ จะโอนเข้ามางวดงวดแรกอ่ะ หนึ่งพัน บาท นะครับเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้คือมาตราสามจะได้ สี่พัน งวดแรกวันที่ยี่สิบสองมีนา หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วอีกอาทิตย์หนึ่ง อีกอาทิตย์หนึ่งวันที่ยี่สิบเก้ามีนาอีก หนึ่งพัน บาท ถัดไปอีกอาทิตย์หนึ่ง วันที่ห้าเมษา อีก หนึ่งพัน บาท และก็วันที่สิบสองเมษายนก่อนสงกรานต์อีก หนึ่งพัน บาท รวมเป็น สี่พัน บาทเหมือนกันนะครับการให้ เหมือนกับ step เดียวกับของคนละครึ่ง step เออไม่ใช่อ่า step เดียวกับของเราชนะ นะครับ step เดียวกับของ อ่าคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือให้เป็นรายอาทิตย์ นะครับ ของของเอ่อมาตราสามมาตราสามให้ยี่สิบสอง เก้าใช่ไหมครับยี่สิบสอง ยี่สิบเก้าอ๋อให้ทุกวันจันทร์นะครับ ให้ทุกวันจันทร์ นะครับส่วนของเราชนะให้ทุกวันพฤหัส นะครับโอเคส่วน ระยะเวลาของโครงการอ่ะ ทั้งเราชนะทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็ทั้งม.33เรารักกันเนี่ยที่ได้เงินเยียวยารอบนี้นะครับโครงการอ่ะมันจะไปหมดวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาพร้อมกันเลยทั้งหมด นะครับ แล้ว เวลาไปซื้อของล่ะ ซื้อได้ที่ร้านทั้งทั้งม.33เรารักกันทั้งเราชนะทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอ่ะสามารถไปซื้อที่เดียวกันหมดเลยได้นะครับก็คือซื้อที่ร้านที่มีป้ายเราชนะป้ายคนละครึ่ง ป้าย รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐป้ายธงฟ้าสามารถซื้อได้หมดเลยนะครับนี่นี่เป็นข้อดีจริงๆอย่างที่ผมเคยบอกมาก่อนหน้านี้นะครับ ไม่จำเป็นว่า สวัสดิการแห่งรัฐต้องซื้อเฉพาะร้านธงฟ้านะไม่แล้วนะครับซื้อได้หมดเลย นะครับส่วน ส่วนคนที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ผ่านรอบที่สองนะครับคำว่ารอรอบที่สองคือในวันที่ที่สิบห้า สิบห้าถึงยี่สิบแปดอ่ะ ช่วงนั้นอ่ะถ้าก่อนหน้านั้นเหมือนที่บอกครับตั้งแต่วันที่แปดถึงสิบสี่อ่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะจะตรวจสอบสิทธิ์และแจ้งเรามาว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านนะครับถ้าเราถ้าแจ้งมาว่าเราไม่ผ่านวันที่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ให้เราเข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ม.33เราละกันอ่ะแล้วก็เข้าไปกดทบทวนสิทธิ์ นะครับพอเรากดทบทวนสิทธิ์แล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามีนาจนถึงวันที่สี่เมษายนนะครับช่วงนั้นเราก็เข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ม.33เรารักกัน ดอท คอม นะครับตรวจสอบว่าเราผ่านหรือไม่ผ่าน นะครับ ถ้าตรวจสอบแล้วว่าเราผ่านก็โหลดแอปเป๋าตังรอไว้เลยนะครับแล้วก็ตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบเอ็ด นะครับให้เข้าไปในแอปเป๋าตังเพื่อยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่ง นะครับยืนยันตัวตนว่าเราพร้อมที่จะรับ รับเงินเยียวยาแล้วนะครับผม งวดแรกของรอบที่สองที่จะได้ตังค์นะครับ ก็คือวันที่สิบสอง สิบสองเมษายน แต่ดีหน่อยวันที่สิบสองเมษายนเนี่ยของรอบรอบที่สองนะครับ หลังจากทบทวนสิทธิ์แล้วผ่านเนี่ยได้รอบแรกงวดแรกเลยสองพันเลย นะครับ แล้วก็วันที่สิบเก้าเมษายนได้อีก สองพัน ก็รวมเป็น สี่พัน เหมือนกัน แต่ว่าได้มาครั้งละ สองพัน เลยนะครับ จะใช้ได้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมเหมือนกัน นะครับ ทั้งหมด ทุกโครงการหมดวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสี่เหมือนกันหมด นะครับ ก็ใครที่อยู่ในมาตราสามก็เตรียมตัว เช็คคุณสมบัติของตัวเองนะครับ ว่าตัวเองสามารถ ลงทะเบียนได้ไหม ถ้าไม่มั่นใจว่าจนถึงปีหกสามเรามีตังถึงไหม ไม่เป็นไรครับ ลงไปก่อน แล้วเดี๋ยวให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาตรวจสอบสิทธิ์ให้ นะครับ ได้หรือไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันตอนทบทวนสิทธิ์ก็ได้ นะครับผม โอเค ขอให้เพื่อนๆ มาตราสาม เก้าล้านกว่าคนจะโชคดีครับ สำหรับวันนี้หากคลิปมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ